Hi ทุกคนกลับมาแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยชาจะมารีวิวคือแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าเก็บมาประมาณ สองสาม วันนะคะ กว่าจะมีเวลามาถ่ายวันนี้ก็มีเวลามาถ่ายแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมอย่าลืมนะคะ ถ้าใครมี ไอ จี อย่าลืมไปตาม PepperChacha PepperChacha Spam Pepper Chacha World ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับ YouTube อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้นะคะ PepperChacha แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องใหม่ของชา Chacha Leo ด้วยนะคะ อัพคลิปไปทั้งหมด สาม คลิปแล้วนะคะ โอเคถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะมาแกะกล่องนี้นะคะ กล่องคือใหญ่มากทุกคนดูดิประมาณครึ่งตัวของชาเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็น squishy อยู่ข้างในทุกคน น่าจะเป็น squishy ยักษ์นะคะ หรือว่าแบบชิ้นใหญ่ๆมากๆ เพราะดูจากกล่องแล้วคือแบบใหญ่จริงอะไรจริงนะคะ ตื่นเต้นมาก นี่เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่ากล่องนี้มาจากไหน กล่องนี้นะคะมาจาก Toys R World นะคะ มาจากบาร์เซโลนาหรือว่า Spain นั่นเองอุ้ยไฮโซ เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ว้าว โหเขาแพ็คแน่นหนามากนะคะ มี bubble ด้วย นี่นะคะ มี bubble หลายอันเลย อ๋อเขาต่อเป็นสองกล่องนะคะ ครึ่งบนก็จะเป็น squishy ตัวหนึ่งครึ่งล่างก็จะเป็น squishy ตัวหนึ่งนะคะ นี่ตัวแรก oh my god ใหญ่มาก <gasps> ใหญ่มาก ให้ดูนิดนึงก่อน อุ๊ปส์ เรามาแกะอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ เราจะได้รีวิวทีเดียวเนาะ ดีใจมาก เหมือนเป็นแบรนด์ใหม่นะคะ อันนี้ อันที่สอง อู้ oh my god น่ารักมาก แกะเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะดูกันยังหนึ่งสองสาม ทุกคน ใหญ่มาก แบบใหญ่ไปไหนอะดูดิแค่กล่องแบบอยากบีบมากเลยนะคะ มันคือ squishy ที่มันดูแบบแปลกตามาก โอเค เรามาเริ่มรีวิวกันทีละอันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวจากตัวนี้กันเลยนะคะ นี่คือ Pac-Man นี่นะคะคือ Pac-Man นะคะ เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล size โอ้โห ใหญ่มากจริงๆ โอเค เดี๋ยวให้ดูกล่องกันนะ ใหญ่มากทุกคนดูดิ นี่เขาบอกเป็น strawberry scent ด้วยนะคะอุ้ยนุ่มมากเลยจมูกอยากบีบแล้วว่า นี่นะคะแบรนด์คือ MaxiBubz นะคะ ก็เป็นแบรนด์ใหม่เลยอย่าลืมไป follow นะคะ ข้างๆมีเป็นเหมือนไม้บรรทัดให้วัดไซส์ด้วยนะ แล้วก็แบบ real size ของเจ้าตัวนี้คือ สิบแปด เซนนะทุกคนใหญ่มาก อันนี้ข้างหลังนะ นี่ข้างหนึ่ง นี่ นี่นะเขาร่วมมือกับบันไดด้วยอะบริษัทของ Pac-Man เลยนะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอามาจากกล่องแล้ว อุ้ยตื่นเต้นมากถ่ายรูปกันดีกว่า คือกล่องมันดีมีคุณภาพมากเลยค่ะ เป็นกล่องแบบแข็งๆมากๆ แล้วก็มีเป็นพลาสติกด้วย โอ้ยติดจมูก อืม ใหญ่มาก โอ้เขายืนไม่ได้นะคะ หัวเขาหนักเกินไป น่ารักมากทุกคน มันแบบลื่นมากเลยนะ แบบนุ่มนุ่มแล้วก็ลื่นแบบ smooth อะทุกคนเรียบเนียนอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบีบกันเลยดีกว่าชอบมันต้องนุ่มมากๆ เพราะว่าแบบแค่จับมันก็ยวบแล้วอะน่ารักมาก นี่คือ Pac-Man นะคะ เป็นเกมสมัยแบบยุค เจ็ดสิบ อะไรอย่างงี้ป่ะ เก่าๆมากๆเลยอะหนึ่ง สอง สาม โอ้ยทุกคนมันฟินมาก มันนุ่มและ slow มากเลยทุกคน อันนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ โหสุดยอด มันแบบแน่นเต็มมือมากๆนะเนี่ยดูดิ พูดถึงคุณภาพนะคะ คือเนื้อสกุชชี่ดีมากๆนะ มันคือแบบสกุชชี่ที่เนื้อดีอ่ะ เป็นแบบคุณภาพสูงนะคะ แล้วก็พวก painting หรือว่าสีอะไรพวกนี้คือมันเนียนมากๆนะทุกคนแบบสวยงามมากๆจริงๆอ่ะ เดี๋ยวชาจะให้ดูแบบชัดๆนะ ดูดิมันแบบเนียนมากๆนะคะ นี่อันที่สองเป็นทามากอจินะคะ เหมือนเขาร่วมกับของบันไดหมดเลย เพราะว่าแพ็คแมนก็เป็นบันไดนัมโก้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ทามากอจิ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ นี่ real size อันนี้นะคะ สิบเก้า เซนใหญ่กว่าเมื่อกี้เซนหนึ่ง นี่ข้างหลังนะคะ อยากบีบมากเลยอะรูปทรงทามากอจิน่าจะบีบสนุกเนาะ อันนี้เป็นกลิ่นแบบไลม์หรือว่ามะนาวนะคะ อันนี้กลิ่นเหมือนแบบที่ใส่ในห้องน้ำนิดนึงอะคือกลิ่นมันแรงมากทุกคน โอ้ เฮ้ยมันแบบสวยมากสวยมาก เฮ้ยทุกคนมันไม่เหมือนสกุชชี่แต่มันคือสกุชชี่มันใหญ่มากมากมากนะคะ ดูดีมีจอด้วยมีเจ้าตัวเล็กอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่มให้กดสามปุ่มเนื้อดีมากอะ่ะ นี่คือข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นเรียบๆแล้วก็จะมีโลโก้ของเขา นี่ความหนา พร้อมยังหนึ่งสอง ดีมาก อันนี้เป็นแบบ favorite squishy นะ ตัวโปรดตัวใหม่เลยนะเนี่ย มันบีบสนุกมากอะสุดยอด เหมือนเห็นเขามีสีชมพูด้วยแต่เขาบอกยังไม่ผลิตนะคะ อยากได้สีชมพูน่ารักมาก นี่แล้วก็สามารถกดทามากอจิ <laughs> เฮ้ยมันดีมากทุกคนดูนะแบบรายละเอียดสีหรืออะไรเงี้ย คือมันเรียบเนียนแล้วก็แบบไม่มีเละเทะเลยนะคะ สวยมากอะ่ะ มียี่ห้อ MaxiBubz นะคะ อย่าลืมไป follow เขานะ เขาน่าจะมี squishy ใหม่ๆออกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแบรนด์เขาเพิ่งเริ่มเองอะดีมาก นี่นะคะก็คือสองตัวที่ชาได้มานะคะ คือเป็น squishy ที่คุณภาพดีมากๆ แค่จับก็รู้แล้วอ่ะ ไม่แบบ คือเนื้อมันดีอ่ะ ใครจับใครก็จะรู้นะคะ อย่าลืมนะไป follow เขาด้วยเขาเป็น account ที่แบบใหม่มากๆ เพิ่งเริ่มทำนะคะ ชื่อว่า MaxiBubz นะคะ เขาจะทำออกมาอีกหลายตัวเลยชาว่า เพราะว่าแค่สองตัวนี้มันก็เจ๋งมากแล้วว่ามันแบบย้อนยุคมากๆ มีความแบบวินเทจสุดๆเลยนะ มีความทามาก็จิแพ็คแมนอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจเกิดทันแพ็คแมนกันไหมเนี่ย ถ้าแบบเด็กๆดูอยู่นะคะ นั่นแหละมันเป็น squishy ที่คุณภาพดีมาก สีเสือทุกอย่างอะไรเงี้ย ถ้าใครแบบเจอ Instagram เขานะคะ แล้วก็แบบลังเลว่าเฮ้ยซื้อดีไหมซื้อดีไหมอะไรเงี้ย บอกเลยว่าถ้าสะสม squishy อันนี้คือเป็น squishy ที่ดีมากๆนะคะ ถ้าอยากได้ squishy คุณภาพสูง อันนี้คือดีเวอร์วังมากๆ อย่าลืม follow MaxiBubz ด้วยนะคะ โอเคนะคะ นี่ก็คือ คือมันก็เป็น squishy ที่ใหญ่นะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องลองเทียบเนาะ เดี๋ยวชาจะทำคลิปดีกว่า เป็นแบบรวม squishy ที่ใหญ่ของชาทั้งหมดนะคะ ชาว่าพวกเนี้ยสองตัวเนี้ยชาให้อยู่ในอันดับได้นะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ชอบตัวไหนอย่าลืมเม้นบอกชาด้วยนะ ชอบแพ็คแมนหรือว่าชอบทามากอตนะคะ เดี๋ยวชาจะไปบีบต่อที่ PepperChacha PepperChacha Spam แล้วก็ PepperChacha World นะคะ อย่าลืมไปตามด้วย เดี๋ยวจะไปบีบให้ดูนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย